มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต วิทยาเขตร่มเกล้า ตั้งอยู่บนถนนร่มเกล้า สามารถเดินทางได้ด้วยรถโดยสารสาธารณะ รถยนต์ส่วนตัว รถไฟฟ้า รถตู้ และแท็กซี่ เมื่อก้าวเข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยจะพบกับอาคารที่หนึ่ง หรือเรียกว่าอาคารเฉลิมพระเกียรติ นักศึกษาสามารถติดต่อด้านการเงิน หอพัก ห้องสมุด ติดต่อการลงทะเบียนได้ที่อาคารนี้ อาคารที่สอง หรือเรียกว่าอาคารเกษมนครา เป็นห้องเรียนรวมและห้องสอบของนักศึกษา มหาวิทยาลัยได้มีรถรางคอยบริการรับส่งนักศึกษาระหว่างอาคารเรียนและหอพัก มหาวิทยาลัยมีสนามกีฬากลางแจ้งคอยให้บริการกับนักศึกษา อาคารที่สาม หรือเรียกว่าอาคารเกษมทัศนา เป็นที่ตั้งของคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา โรงอาหาร และศูนย์กีฬาในร่ม คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา ตั้งอยู่บนชั้น เก้า ของอาคารเกษมทัศนา คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เปิดการเรียนการสอนในสองหลักสูตร ได้แก่ หนึ่ง หลักสูตรวิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา โดยมุ่งเน้นผลิตบัณฑิตในสองด้านหลัก คือ ผู้ฝึกสอนการออกกำลังกาย หรือ Personal Trainer สามารถดูแลให้ความรู้ให้คำแนะนำในการออกกำลังกาย ให้กับกลุ่มบุคคลทั่วไป บุคคลพิเศษ และนักกีฬาได้ ซึ่งตอบโจทย์กับตลาดแรงงานในปัจจุบัน สอง นักวิเคราะห์เกมกีฬา หรือ Sport Analyst สามารถบันทึก วิเคราะห์ เก็บรวบรวมข้อมูล เพื่อนำไปศึกษา วิจัย และพัฒนา เป็นผลข้อมูลย้อนกลับให้กับผู้ฝึกสอนและนักกีฬา นำมาพัฒนาตนเองให้เกิดประโยชน์ต่อทีมกีฬาได้ สอง หลักสูตรศิลปศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการกีฬาและนันทนาการ เน้นผลิตบัณฑิตเป็นนักบริหารจัดการแบบมืออาชีพ สามารถจัดโครงการ กิจกรรมนันทนาการ ตามที่องค์กรและหน่วยงานได้มอบหมายได้อย่างดีเยี่ยม ผู้ประกอบการด้านธุรกิจกีฬา ผู้ประสานงาน จัดซื้อ งานวิจัย วัสดุอุปกรณ์ หรือเป็นตัวแทนนักกีฬา สปอร์ตเอเจนซี่ เพื่อดูแลผลประโยชน์ของตัวนักกีฬา รวมถึงจัดหานักกีฬาที่ตรงตามคุณสมบัติให้กับทีมสโมสรกีฬาได้ ห้องปฏิบัติการคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา มีอุปกรณ์ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ทันสมัย รองรับการเรียนรู้ของนักศึกษา ทั้งในด้านวิชาการ ด้านงานวิจัย และด้านงานบริการวิชาการ ไว้อย่างครบถ้วน คณะมีความตระหนักถึงความสำคัญของคุณภาพของนักศึกษา จึงได้สนับสนุนให้มีการใช้งานห้องปฏิบัติการ ห้องออกกำลังกาย อย่างจริงจัง นักศึกษาได้ลงมือปฏิบัติจริง ก่อนออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ทำให้นักศึกษามีความมั่นใจในการออกไปทำงานหลังจากจบการศึกษา ห้องปฏิบัติการทางเทคโนโลยี มีขึ้นเพื่อให้นักศึกษาได้ลองเรียนรู้ทดลองใช้และปฏิบัติจริง คณะวิทยาศาสตร์การกีฬายังมีห้องปฏิบัติการการวิเคราะห์สมรรถนะในเชิงกีฬา เพื่อวิเคราะห์ทักษะต่างๆ นำมาใช้ประกอบการวางแผนเชิงสถิติ เพื่อเป็นผลย้อนกลับให้กับโค้ช นักกีฬา พัฒนาตนเองได้ ท่านดอกเตอร์วัลลภ สุวรรณดี อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ท่านดอกเตอร์เสนี สุวรรณดี รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เฉลิมชัย วัชราภรณ์ คณบดีคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา อาจารย์วันธนะ ทรัพย์ประเสริฐ รองคณบดีฝ่ายบริหาร อาจารย์ณัฐฐาภรณ์ อะวิไล รองคณบดีฝ่ายวิชาการ อาจารย์ไพจิตรา ศรีวิเศษ รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา อาจารย์ชฎาพันธ์ สุวรรณเนตร หัวหน้าสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา อาจารย์กิตติคุณ แสงนิล หัวหน้าสาขาการจัดการกีฬาและนันทนาการ อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา มีด้วยกัน เจ็ด ท่าน หนึ่ง อาจารย์ชฎาพันธ์ สุวรรณเนตร สอง อาจารย์ณัฐฐาภรณ์ อวิไล สาม อาจารย์วันธนะ ทรัพย์ประเสริฐ สี่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชัยสิทธิ์ ภาวิลาส ห้า อาจารย์พรชัย ลีน้อย หก อาจารย์ปกรณ์ ชูดสูงเนิน เจ็ด อาจารย์นันชนก เปียแก้ว อาจารย์ประจำสาขาวิชาการจัดการกีฬาและนันทนาการ หนึ่ง อาจารย์กิตติคุณ แสงนิล สอง ดอกเตอร์นนชัย สารติบุตร สาม รองศาสตราจารย์สุเมธ แก้วแพรก สี่ รองศาสตราจารย์ชัชชัย โกมารทัศน์ ห้า อาจารย์ไพจิตรา ศรีวิเศษ หก อาจารย์ณรงค์ปกรณ์ หงสาลา เจ็ด อาจารย์อุษา ศรีชัยยา แปด อาจารย์พัชรศักดิ์ จันทชารี เก้า อาจารย์ณัฐพงษ์ ลัทธพินันท์ บุคลากรสนับสนุนการเรียนการสอนของนักศึกษา หนึ่ง อาจารย์อุษา ศรีชัยยา เลขานุการคณะ สอง นางสาวจุฑารัตน์ สุทัศน์โชติ เจ้าหน้าที่ธุรการ สาม นางสาวยุพาภรณ์ เพียเอีย เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ สี่ นางสาวอริสา กิจขุนทด เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ ห้า นายวันชัย นามเปลี่ยน เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ แม่บ้านประจำคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา หนึ่ง น้ายง สอง น้าฝน
สวัสดีครับ พี่ชื่อประทักษ์สะสมนะครับ ชื่อเล่นชื่อพี่พีทนะครับ จบจากคณะวิทยาศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับ เป็นรุ่นที่หนึ่งนะครับ ก็ปัจจุบันทำงานเกี่ยวกับเป็นผู้สอนแล้วก็ Strength and Conditioning Coach หรือว่า Fitness Coach นะครับ ให้กับเยาวชนหรือว่านักกีฬาอาชีพนะครับ ในกีฬาเทนนิสนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ น้องๆทุกท่านนะครับ ที่ได้มาเรียนณคณะวิทยาศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตแห่งนี้นะครับ ก็ขอให้น้องมีความสุขนะครับ ในการเรียนที่นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อยานัชราสองเมืองนะคะ ชื่อเล่นชื่อยานัทค่ะ จบจากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต คณะวิทยาศาสตร์การกีฬารุ่นที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ State Find the Real You ตำแหน่ง Zumba และ Pilates Instructor ฝากถึงน้องๆนะคะ ให้ตั้งใจเรียนเก็บเกี่ยวความรู้และประสบการณ์ในรั้วมหาวิทยาลัยให้ได้เยอะๆนะคะ สนุกกับการเรียนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ ผมตินอิสริยเนตรครับ อดีตนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา สาขาการจัดการการกีฬาและนันทนาการครับ ปัจจุบันเป็นผู้ฝึกสอนนักกีฬาแบดมินตันอิสระครับ ความรู้ที่ได้จากการศึกษาคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาก็คือนำไปใช้ในการประกอบการออกแบบโปรแกรมการฝึกซ้อมครับ แล้วก็เรื่องของการจัดทำประชาสัมพันธ์ ครับ การหาลูกค้า การหาผู้เรียน แล้วก็การวางแผนจัดตารางเวลาครับ ฝากถึงน้องๆ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ ก็ขอให้ตั้งใจเก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์ในการเรียนการสอนเอาไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่าเมื่อเข้าสู่วัยทำงานแล้วสิ่งเหล่านี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในขณะทำงานได้ครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ธีรนันท์ศิริสินชื่อเล่นว่าพี่ทีนะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา สาขาการจัดการกีฬาและนันทนาการเพื่อสุขภาพ ก็ตอนนี้พี่ทำงานเป็น เจ้าของบริษัททีสปอร์เตอร์ไนน์ นะคะเป็นเกี่ยวกับบริษัทนำเข้านะคะเป็นอุปกรณ์กีฬาเกี่ยวกับกีฬาสมาร์ทวอทช์ แก้วปั่นนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของเพจ กระเป๋านะคะเป็นกระเป๋าเกี่ยวกับกีฬานะฮะผู้ติดตามประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน คนนะคะใน ไอ จี นะคะก็จะขอฝาก น้องๆนะคะให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุดในระหว่างที่ศึกษานะคะทุกอย่างที่อาจารย์สอนหรือว่าทุกรายวิชาเนี่ยเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้แล้วก็ สามารถนำมาปรับใช้กับธุรกิจหรือว่าอาชีพที่เราจะทำในอนาคตได้แน่นอนยังไงก็ฝากน้องๆให้ตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็ฝากถึงน้องๆสาขาการจัดการกีฬาและนันทนาการเพื่อสุขภาพนะฮะถ้าอยากจะ มีอาชีพแบบเดียวกับพี่นะฮะก็คือ เอ่อมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็ขายสินค้าเกี่ยวกับกีฬาในสิ่งที่เราชอบก็คือกีฬาแต่เราอยากทำธุรกิจเกี่ยวกับกีฬาเนี่ยทุกวิชาที่เราได้เรียนในสาขาการจัดการกีฬาเนี่ยมันเป็นวิชาที่สำคัญทั้งนั้นเลยนะทุกวิชา ไม่ว่าจะเป็นบัญชีภาษาอังกฤษนะคะที่เป็นวิชาที่น่าเบื่อน่าเบื่อเนี่ยวิชาพวกนี้พี่เอามาประยุกต์ใช้ใน ธุรกิจของพี่ได้หมดเลยเพราะฉะนั้นฝากน้องๆนะว่า ให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ช่วงชีวิตมหาลัยนะคะแล้วก็ให้ตั้งใจเรียนนะคะเพราะว่าทุกๆอย่างที่พี่เคยเรียนมาเนี่ยพี่สามารถเอามาประยุกต์ใช้ในธุรกิจของพี่แล้วก็อาชีพของพี่ตอนนี้ในปัจจุบันได้เยอะมากจริงๆยังไงก็ฝากน้องๆด้วยนะ
สวัสดีน้องๆนักศึกษาใหม่ทุกคนนะครับพี่นายชยางกูลชูธรรมทัศน์หรือเรียกพี่ว่าพี่แชมป์ได้นะครับพี่จบการศึกษามหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬารุ่นที่สอง พี่ได้ทำงานเป็นเฮดโค้ชกีฬาว่ายน้ำจังหวัดพังงานะครับซึ่งหน้าที่ของพี่ก็คือดูแลการฝึกซ้อมนักกีฬาในเรื่องของต่างๆแล้วสิ่งสำคัญก็คือเสริมสร้างสมรรถภาพนักกีฬา และก็การ train ความแข็งแรงให้กับนักกีฬาเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่การแข่งขันในรายการต่างๆนะครับ และสิ่งที่พี่อยากจะฝากน้องๆในคณะก็คือว่า พี่อยากให้น้องๆได้ศึกษารายวิชาต่างๆ ให้ศึกษาโดยละเอียดเข้าใจและเก็บเกี่ยวประสบการณ์อย่างเต็มที่ในช่วงระหว่างที่เราได้ทำการศึกษาอยู่นะครับ แล้วพี่ก็ขอกล่าวยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวคณะวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ ขอให้สนุกและมีความสุขกับการเรียนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อธิดารัตน์เชยนามนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่มุกอ่าจบ การจัดการกีฬาและนันทนาการเพื่อสุขภาพนะคะ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตรุ่นที่สองปัจจุบันทำงานอยู่กองการกีฬานะคะ สังกัดสำนักวัฒนธรรมการท่องเที่ยวและกีฬา อ่าพี่จะอยู่ฝ่ายวิชาการ นะคะ เป็นพัฒนาเทคนิคนะคะ จะออก ตามสถานที่ต่างๆนะคะ ทดสอบ สมรรถภาพทางกายนะคะอ่า และ ทำข้อสอบ ออกข้อสอบนะคะของ การสอบเข้าข้าราชการของกทมนะคะ จะช่วยกันทำที่ กองกีฬานะคะอ่าส่วนงานเสริม งานเสริมเอ่อตอนนี้ทำเป็นแพทย์ภาคสนามนะคะ อยู่ประจำทีมฮิปโป เอฟ ซี นะคะฟุตอ่าฟุตบอลไทยแลนด์ลีกที่ห้านะคะ และเสาร์อาทิตย์นะคะ พี่ถ้าพี่ว่างนะ พี่จะไปรับสอนแอโรบิกในน้ำของศูนย์เยาวชน ของกทมทางเขตบ้านเรานะคะ บ้านพี่จะอยู่แถวแถวบางกะปินะคะ ฝั่งนี้พี่จะเป็นคนรับหมดเลย ก็ฝากถึงน้องๆนะคะ ที่เรียนอยู่นะตอนนี้นะคะ ให้ตั้งใจเรียนนะคะ เก็บเกี่ยวความรู้ในมหาลัยในรั้ว เกษมบัณฑิตในครอบครัวของวิทยาศาสตร์การกีฬาเก็บมาให้ได้เยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ชื่อจิวนะคะ จิวเมเล่ชมิดค่ะ จบการศึกษาที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตด้าน Sport Science นะคะ ปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะคะ พี่ตอนนี้ก็กำลัง ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นั่นเองนะคะ ฝากถึงน้องๆนะคะ ใครที่อยากจะมาเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬาที่นี่ ให้อะไรมากกว่าที่คุณคิดนะคะ ลองมาเรียนกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีครับ ผมวินไทยวัฒนิชชัยนะครับ ชื่อเล่นชื่อคิว ผมเรียนศิลปศาสตร์บัณฑิต การจัดการกีฬาและนันทนาการรุ่นที่สองนะครับ ตอนนี้ก็เป็นโปรกอล์ฟอยู่ครับ แข่งอยู่ในทัวร์ไทย แล้วก็มีรับสอนกอล์ฟบ้างนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำตัวให้กับรุ่นน้องที่กำลังเข้าศึกษาในปีภาคการศึกษาใหม่นะครับ ขอให้โชคดีในการศึกษานะครับ คณะที่เรียนมาครับ ก็ได้ใช้งานในอาชีพที่ทำอยู่เกี่ยวกับการจัดการกีฬาการจัดการทุกอย่าง แล้วก็วิทยาศาสตร์การกีฬาเบื้องต้นนะครับด้วยตัวเองที่เป็นนักกีฬาหรือเป็น athlete แล้วครับมีความเข้าใจเรื่องกล้ามเนื้อเรื่อง anatomy อะไรพวกนี้ทำให้ค่อนข้างได้เปรียบในการซ้อมในการใช้งานสมรรถภาพทางด้านร่างกายในการแข่งขันครับ แล้วก็ ช่วงที่ไปฝึกสอนให้กับเด็กๆเยาวชนหรือรุ่นน้องที่มาหัดเล่นกอล์ฟครับก็ได้มีส่วนใช้ความรู้ในกล้ามเนื้อร่างกายในการ สอนกอล์ฟให้เขาเข้าใจกลไกในการทำงานของกล้ามเนื้อมากขึ้นนะ ก็ ครับโดยส่วนตัวคิดว่าโชคดีนะครับที่ได้นำสิ่งที่เรียนมาใช้งานได้ตรงสายอาชีพ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออาริวัณ นาลำนะคะ ชื่อเล่นฝนนะคะ จบคณะวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะ สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬารุ่นที่สามนะคะ จากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ปัจจุบันนะคะพี่ ทำงานอยู่ที่ V Fitness สาขาเมเจอร์รัชโยธินนะคะ ตำแหน่ง Personal Trainer นะคะ หรือว่าผู้ฝึกสอนส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ ฝากถึงนะคะน้องๆเฟรชชี่ปีหนึ่งทุกคนนะคะ เก็บเกี่ยวความรู้และประสบการณ์นะคะ ในรั้วมหาลัยสี่ปีให้ได้มากที่สุดนะคะ วิทยาศาสตร์การกีฬาจบมาแล้วมีงานทำแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ชื่อพิชิตชัยเถนเหลือนะครับชื่อเล่นชื่อกล้องนะครับ ทำงานอยู่ที่บริษัท B-Side Sport นะครับเป็น Sport Complex แถวศรีนครินทร์นะครับ ตำแหน่งพี่เป็น Assistant Manager นะครับหรือว่าผู้ช่วยผู้จัดการนะครับ จะจะดู แผนงานต่างๆของ Sport Complex นะครับรวมถึง แผนงานการตลาดด้วยนะครับ ฝากถึงน้องๆนะครับที่กำลังสมัครเข้าเรียนมาใหม่นะครับผมก็ขอให้ตั้งใจเรียนประสบความสำเร็จทุกๆคนนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ฟุกครับ ธนพงษ์เกตเกษรเรียนจบมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา สาขาการจัดการกีฬาและนันทนาการครับ สังกัดกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองบึงยี่โถ จังหวัดปทุมธานีครับ ตำแหน่งผู้ช่วยนักสันทนาการ หน้าที่ภาระงานของพี่ก็จะมีดูแลสระว่ายน้ำ ห้องฟิตเนส ห้องคาราโอเกะ ห้องซาวน่า แล้วก็กิจกรรมต่างๆภายในศูนย์ เช่น กิจกรรมโยคะ กิจกรรมออกกำลังกายในน้ำให้ผู้สูงอายุ แล้วก็สอนว่ายน้ำเด็ก สอนฟุตบอลเด็ก กิจกรรมแอโรบิก ที่พี่ทำงานอยู่คือพี่นำความรู้มาประยุกต์ใช้ในการทำงานของพี่ได้หมดทุกอย่างเลย คือ พี่จะต้องสอนฟุตบอล สอนว่ายน้ำ แล้วก็ออกกำลังกายในน้ำ แอโรบิก พี่จะต้องทำบัญชี รายรับรายจ่ายประจำเดือน พี่จะต้อง จัดการตลาด จัดโปรโมชั่น เพื่อให้สมาชิกสนใจมาสมัครสมาชิกกับเรา คือที่เราเรียนมาเนี่ยสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการทำงานได้หมดเลยครับ ฝากถึงน้องๆที่เข้ามาใหม่ทุกคนนะครับ พี่เน้นเรื่องการปรับตัว เพราะว่าเราเข้ามามหาลัย เราไม่ใช่มัธยมแล้วนะครับ จะไม่มีใครมาตามงานเรามาบังคับให้เราเรียน เราต้องมีความรับผิดชอบในตัวเองนะครับ แล้วก็เรื่องกิจกรรมอีกหนึ่งเรื่อง คือปีหนึ่งกิจกรรมจะเยอะมาก ขอให้น้องแบ่งเวลาให้เป็นแล้วก็อย่าทิ้งการเรียนนะครับ แล้วติงนักกีฬาเลย พี่เป็นนักกีฬาของมหาวิทยาลัย ต้องไปแข่งขันกีฬาบ่อย ต้องมีการฝึกซ้อม ขอให้น้องตามงานทุกคนนะครับ ตามงานแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจอะไรให้เข้าหาอาจารย์เลย ขอคำแนะนำจากอาจารย์ แล้วก็สุดท้ายพี่ก็ขอให้น้องๆตั้งใจเรียน ขอให้เรียนจบภายในสี่ปี มีงานทำที่ดี มีอนาคตที่ดีครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคนครับพี่เต้หรือพี่จูเนียร์ครับคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาเกษมบัณฑิตรุ่นที่สามครับผมก็ปัจจุบันพี่ทำงานอยู่ที่ Fitness First สาขาเดอะมอลล์บางกะปินะครับก็อยากฝากน้องๆนะครับให้ตั้งใจเรียนครับแล้วก็สู้ๆนะครับเพื่ออนาคตที่ดีของตัวเราเองนะครับขอบคุณครับ
สองหนึ่ง
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับการประถมนิเทศนะคะหวังว่าน้องๆนะคะจะได้รับความรู้และก็นำความรู้ไปปรับใช้ในการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยต่อไปนะคะ
เอาเบาเบาเบานะเบานะ
ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่รับชม ไลฟ์ของเรานะคะขอบคุณค่ะ